ก็ดีบ้า
มาเลยทุกคนกลับทางเดิมกันดีกว่านะ ลองไปทำฝั่งนู้นมั่ง
โอเคได้
เนื่องจากความแหลกของมัน
โอ้ คุณกิฟแบบเป็นนางเงือกมาเลยเรากำลังไป
โอ้โอ้โอ้
อืม
รอเราด้วยรอเราด้วย
ดาปู
ปูแล้วบาบูบาบู
ดาปูดาปูดาปู
ดาบูดาบูดา
ปัดปูดปัด
โอเคมากัน
บู
ปูดปัดปูดปัดปูด
ต่อแล้วค่ะออย แอะ
ปูดปูด
เจ เจ เกปูรีเป็นเกใช่ไหม
ฆ่ามันเลยเดี๋ยวช่วย
มอง
มาคุณครูไฟกันสักตั้งเปล่า
ดีดี
มอง
ไอ
โตละมันก็จะเป็นเก
นี่ไม่มีอะไรพี่ด
โซู
แล้วแปลกตาเลย
ลาเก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 มเมอร์ โซลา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 เป็นเก
อ้าวครับ จะไป กับเรา เราไม่ใช่เกโซลาเกกว่า
มึงแหละ
อ้าวเหรอ
ไอ้ดอกไม้พวกนี้มันสวยฮะ
เอาละ
อืมน่าสินะคะ
โซลาแท่งไฟนี่ไหม
โม
เอามาทัดหู
เอาถ้าถูได้เหรอ
ไม่ได้
คือมันคือ
เดี๋ยวหนูจะลองกินกบดูว่ามันติดพิษไหมอ่ะกินไม่ได้นี่หว่า
โอ้เดี๋ยวเจออีกแล้ว โมอาทีนี้เห็นอะไรเหลืองๆมาแต่ไกลไปจากหัวเขาด้วย
ไหนอยู่ไหน
ไหนอะไหน
เฮ้ยทองหรือเปล่า
เฮ้ยตรงนู้นอ่ะคุณกิฟเห็นป่ะ
ปะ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 วิ่ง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 
อ๋อปะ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  ไป
เฮ้ยมันคือทองจริงๆด้วย
เฮ้ยเอาทองมาทำเป็นลูกกระตาโอ้โหไอ้แทง
โอ้ เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยแต่หนูเสียวอะแต่หนูกังวลว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่
ยื่นมาฝรั่งให้มันก่อน
โอ้อา
เฮ้ยบล็อกทองเลยเหรอ
ๆโอ้โห โอ้โหเกือบโดนแล้ว
โอ้
อะไรอะเป็นไร
บอกเลยนะผมกำลังทุบไอ้นี่อยู่ทุบไผ่
ไม่ไม่โอ้ยทองสองบล็อกเลย
คุณกิ๊ฟมีข้าวไหม
อะโซล่าอันนี้มีข้าวโพดแทนข้าวได้ไหม
มันอิ่มหรือเปล่าเนี่ย โอ้พออิ่มอยู่
ชึบ ชึบโอ้โหบล็อกทอง
โอเคเรามีลำไผ่โซล่าลำไผ่
ลำไผ่มัน <laughs> ให้แพนด้ากินฉันไม่ใช่แพนด้านะ
อย่าเพิ่งขุดนะคะเออนั่นแหละขุดได้ละ
โอเคโซล่า
เอาไม่คลิปเล็กไม่คลิปเล็ก
เออ
โอ้ยเกือบเกือบโอ้ย
เขาวหลังอย่าขุดใต้เท้าตัวเองรู้เปล่า
ฉันไม่ได้ขุด
คุณสอนผมไว้
มา จะได้บล็อกทองกลับไปโอ้
โมอาบอกตาฉัน
เอ้ยเจ้า
ใจมานะบัวแล้วตัวเมื่อกี้ไม่มีบล็อกอะไรไปตามมันเหรอ
บล็อกดับ
ไม่มี
เอากัน
อีตัวที่เราเป็น obsidian ค่ะ
อ๋อ obsidian เป็นตา
แต่ว่า
พวกนั่ง เอามาฝรั่ง
มีหน้าก็ว่าทำไมมีส่วนที่เป็น obsidian
บางทีเราอาจจะได้เจอตัวที่เอาเพชรมาทำเป็นตาก็ได้
เออเป็นไม่ได้นะโซละ
โอ๊ยโอ๊ย โอ้ย
เอาพริกเล็กเอา
คุณครูทำอะไร
โอ้
กูละแกยิบเล็กเหรอ
เผาป่า
คุณครูไอ้งั่ง
มันน่าจะมีหมู่บ้านนะหมู่บ้านอยู่ไหนเนาะ
อุบะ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 
หมู่บ้านเหรอคะ
ใช่หมู่บ้านชาวเกาะ
เฮ้ยเฮ้ยพระ
ไม่แน่คุณพ่อคุณแม่ที่ถูกคุณครูกิตอาจจะไปเกิดอยู่ที่นั่น
ไง โซละ
แล้วทำไมถึงไปเกิดที่นั่นไม่ใช่
ไง
Dark Souls
<laughs>
ตอน
จะมาไหมนะคะ
ว่ายน้ำไปเปล่าผมว่ายน้ำดูดิกัน
แล้วเรือ ไม่ทำเรือ
เดี๋ยวเอาไม้มา
นี่หนูมีวิธีอย่างหนึ่งแต่ว่า มันจะดีไหมอะหนูไม่แน่ใจ
โต๊ะครับพร้อม
อะไรเหรอ
มุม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 
ยังไม่ทันทำเรือเสร็จไอ้นั่นมันว่ายไปแล้ว
มุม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 
มันจะมีของอันหนึ่งอะที่ช่วยให้เราว่ายน้ำได้เร็วมาก
อ๋อไอ้ประดาน้ำอะเหรอ
สกูบ้าเออ
ทำยังไงอ่ะ
มันเลื่อนหาก่อน
ลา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 
อ๋อก็เยอะเยอะนี่ไง
ลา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 
ตีนกบใช้หนังสี่อันกับลาพิษหนึ่งอัน
ขอให้หมอนั่นเจอ
ต้องกลับไปเอาที่บ้านอ่ะ
ขอให้หมอนั่นเจอฉลามหรือปลากระเบน
แล้วก็ อัน ส่วนไอเนี่ยไอ snorkel อะไอหน้ากากอะใช้กระจกแผ่นสองอันกับอีไม้ไผ่อันนั้นสองอัน
อ๋อ
ลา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 
คุณพ่อเอาไม้ไผ่กลับมาดิ
มาค่ะพี่ก็แหละ
มันไม่พอสละ
พี่ไปเอามาให้
ฮะ แน่ใจเหรอคะ
ใช
เรามีลำไผ่นะมีลำ
่
งั้นหนูขอโทษ
ไผ่กับอะไรนะลำไผ่กับ
หนูขอโทษนะคะ
จ้า
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค้าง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 
เอา <laughs> คิดว่าตีไปลงเดี๋ยวกูจะผลักให้ตกน้ำสิลูก
ไผ่กับอะไรอ่ะ โอ้ย
เออคลิปเล็กรุนแรงเหลือเกิน
เดี๋ยว
โคตรเกย์เลย
เนี่ยแหละสาเหตุที่ไม่อยากหา มันจะเป็นอย่างนี้
ทำไมมาเกิดอยู่ในน้ำเดี๋ยวแต่อย่างน้อยก็ใกล้ทางกลับ
ตั้งอะ
อืม
โอ้ละฉันเจอแล้วเพื่อน
เจออะไร
คืออะไร
โอบะบะบะโอบะบะ
โอ้ ย
โอบะบะบะ
นะคะ
บะบะบะ
เจออะไรวะ
บะบะโอ โอบะบะบะ
ใช้ดาบไม่ได้นะ
เอ๊บเทียบ
โอบะบะบะโอ โอบะบะบะโอบะบะ
โอ้ย ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้น
ให้ช่วยไหม
ตาย
เฮ้ย
ไป
ตาย
เฮ้ยเราเห็นโบอาอีกตัวตรงนู้นโบอาตาทองหรือเปล่า
เจอโบไอแล้วนู่นน่ะอยู่ตรงนู้นน่ะ
มานี่ก็มันรู้สึกก็ได้แต่หิน
ใช้อะไรนะน้องกิฟลาพีชเหรอ
ใช้ลาพิษ อันหนึงกับหนังวัวอีกสี่อันต่อตีนกบหนึ่งชิ้น
แล้วแกเก็บมาได้เหรอไหนอ่ะ
เห็นไหมคะแล้วก็จิ้มเข้าไปมันจะมีเนี่ยที่บอกอยู่
นี่ไง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
นี่คือทุบมาเป็นสี่เหลี่ยมๆมันได้เนี่ย
เออแกลืมไปแล้วเหรอไปนรกก็ได้มาอย่างเงี้ย
ได้แบบนี้เหรอ
เราจะดู
เออ
ว้าว
พวกนายสองคนวิ่งไล่กันนะ เราก็
จริงเหรอ
นี่มันหนังอินเดียอ้าวกลับ
จะฆ่าพวกนายกิน
หนังอินเดียอะไรวะ จะมาฆ่าคนแบบหนังอินเดียได้ก็เวอร์ไปตีไปเอาขวานตีไป
ทำไมนึกถึง
อ๋อตีนอย่างนี้นี่เอง
โอ้ได้สามมาแล้วเอ๊ะสี่อันแล้วเอ๊ะ
ไอ้คุณ ครูขอลองกินหน่อย
อะ ส้มโอเหรอเฮ้ยส้มนี่หว่าส้ม
ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง
เย้ได้แล้ว
เย่ส้ม
เออยังไม่ได้ลองตกปลาทีนี้เลย
กล้วยกล้วยกล้วย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม
น่าจะได้ปลาปกติละโซละ
เหรอ
มั้ง
เฮ้ยโซล่าจระเข้
บ้าเหรอ
มีจระเข้จริงเหรอ
ไม่มี
ไม่มี
มอง
จระเข้อะไรอยู่ฮาวายฮาวายมันต้องฉลาม
หมั่นไส้
เกมบุรี
โซล่าโซล่าดูนี่นะ
เกมบุรีทำอะไรเขาอ่ะ เอาเข้าไปด้วยด
เงียบิ
ไม่
เงียบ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 
ทำไปได้
เงียบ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 
เราจะตายแล้วเนี่ยเกมบุรีแล้วเอาเรากลับไป
เงียบ จะกิน
เกมบุรีดีพีเรากลับไปหน่อย
เงียบ
เอากดผิด
เห็นน้ำเอ้ยปลามาแล้ว
เงียบ
โอ้ฟองอากาศอย่างเยอะ
ได้อะไร
เข้าตัวเธอ
อะ
ฮะ
เข้าตัวเธอ
ปลาอะไรไม่ได้ไม่เข้า
กิบเล็กคุณครู
นี่ครับ อาโซล่า เอาปลาไป
เงียบ
เอาเข้าไอ้คูได้ไงวะ
อังกิบ
ไอ้
เอาคุณกิฟมีรองเท้าแตะตั้งแต่เมื่อไหร่
มามา
กินส้มไหมคุณกิฟ
คุณครูอะ
ใส่ อ่ะหนูยังไม่ได้ snorkel เลย
อ้าวอยู่ที่ใครอะ ทำมาพอๆ
เอาไปทำอะไรเหรอ
โดนละ
คุณครูเช็คดิ
เนี่ย snorkel ของเรามีแล้วอันหนึ่งอ่ะ
โอเคโซลัสต้องเอาไหม
เอาสิ
เอาแล้วใส่ตรงไหนอ่ะกดคลิกแบบซ้ายไม่ได้อ่ะคลิกขวาอะไรเงี้ย
ตาม
อ่ะ
ใส่
แล้วก็มีอะไรอีกนะหมดแล้วเหรอ
ติงกบ snorkel แค่เนี้ย
มีตีนกบกับ
แล้วก็
เนี่ยแล้วลองดำแล้วมันน้ำเลย
บุ้ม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 
โอ้
ปื้ม
โอ้ฟองอากาศเยอะ
ว่ายเร็ว
ฟองอากาศนี่มันโอ้โห
หายไปไม่ได้ฟองอากาศเนี่ย
เหมือนเป็น creative mode ใต้น้ำ
อ๋อ
ครีเอทีฟโหมดทีนี่แบบ
เย้เจ้า
มาไปสำรวจทะเลกัน
เจ๋งกว่าเรืออีก
เห็นไหมบอกแล้ว
ปลาเลี้ยวมาดูเราตัว
โอ้โหแล้วดูพวกเราเป็นหางเงือกอย่างนี้ยิ่งน่ารักเลยอ่ะ
มันว่ายน้ำมาไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนปลาปักเป้า
ปักกระเป๋า
ติงโยติงโยติง
ติงโยติง
ติงโยติงโยติง
ถ้าเป็นปลากระเป้าจริงทำร้ายแล้วมันจะบวมไหมแล้วมันว่ายไปคนเดียวตรงนู้น
เอาไปทางไหนอ่ะไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไปออกทะเลสิเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ผู้แข่งของกิฟต์ว่าแบบอะไรอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย
หืม
นี่น่ารัก
ตรงนี้รู้สึกจะไม่มีปลาอะไรนะไหนลองขึ้นเกาะนี้สิ
ทำไมไม่มีปลาอ่ะ
ติงโยติงโยนี่ไงปลาเนี่ยตีคุณกิฟต์เนี่ยได้แน่นอน
บ้าตาย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ทำไม
ทรายตรงนั้นทรายตรงนั้นเป็นสีชมพู
อ๋อ
จริงดิไหนไหน
หรือเปล่า
ใช่เป็นสีชมพูแต่ มันคงเป็นทรายแข็งแหละ
มันชื่อว่าเรารู้ว่าทรายนี้ชื่ออะไรมันชื่อทรายว่าทราย Gibpuri
นะ
ไม่ต้องทุบ
นะ มโน
เลยเผาเลย
ขุดยากอ่ะไม่ขุดละ
ว่ายว่ายว่าย
เกปุรีปุรี เกปุ
ตรงนี้มีอะไรเอ่ยตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำนะฮะ
รีปุ
โอ
นี่นะคะคือเกาะเขาคุณครูนะฮะเขาชะพูนะ
้ เขาชะคูนะคะ
เขาจะ
จะดูลักษณะนะคะเป็นเหมือนกำลังโก่งตูดอยู่นะคะ
กับช่องแคบ
เป็นโค้งวางใต้วางขานะคะ เตรียมตัวจะตุ๋ยโซล่านั่นเองนะน้องมีจินตนาการสามารถจินตนาการได้นะคะ
นะ
เฮ้ยตรงนี้มีน้ำสีแบบว่าแปลกๆเลยสี
ถ้าเกิ ด
แปลกอะไรอะสิ
สังเกตข้างบนนะคะก็จะเป็นน้ำตกนะฮะ ชื่อว่าน้ำตก
ใช่ น้ำตกน้ำแตก
เอราโซละ
น้ำตกเสาย้อย
น้ำตกแตก
เย้
โอเคถอดตีนกบแล้วเดินมันจะเดินเร็วขึ้น
ตอนทีมกบแล้ว
พอจะว่ายน้ำก็ค่อยใส่ชื่อเขาชื่อนี้ชื่อว่าเขาสามสหายนะฮะ
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ซึ่งเรื่องเรามีอยู่ว่าสามสหายคุณครูโซละและไอโตะนะได้มาทำพันธสัญญาเกณฑ์ร่วมกันแล้วได้โดดผาตายนะฮะ
นี่มัน
สัญญาว่ารักเราได้จริงแต่ตลอดไปโอ้ย
เออ น่ารักมาก เป็น story ที่มี something อย่างนี้นี่เองโซล่า โซล่าปลาต่อโซล่าปลาต่อโซล่า
เย้ย ปลาตอดหรือเกปุรีตอด
ไม่น่ารักว่ะเหมือนวิ่งได้กันเนี่ยน่ารัก
ปลาตอด
นี่ปลาตอดจริงๆเอาปลาทุบเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเลื่อนรถขึ้นหรอก
อยู่ไหนกันทุกคน
ไม่บอก
พีมาสิ
ทุกคนแล้ว
แต่ไม่เจอปลาเลยฮะรู้สึกแถบ
อ้าว เกปุรีพาเราดำน้ำ
บุ๋ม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 ถ้าว่ายน้ำมีหางมาแบบดุกดิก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 
ได้ไหม ติงยอติงยอติง ติงยอติงยอติงน้อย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 
บอกนี่ดูสิจะมีอะไร
ไม่น้อย
ลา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  อุ้ย
นี่บุ๋มบุ๋มบุ๋ม บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
อะไรเลยที่เรา
เหมือนพวกเราโดนคำสาปเลยแล้วแบบว่าตกน้ำแล้วกลายเป็นเงือกพอขึ้นมาแล้วกลายเป็นคน
อืม
คำสาปของเออร์ซูล่า
อืม
เฮ้ย
แต่เขามาสาบเราทำไม
เราจะไป
เนี่ย Little Mermaid ก็มา
ตามหาเจ้าชาย
ตามหาเจ้าทราย
ใช่
ตามหาเจ้าทรายอยู่ที่ไหน
จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่ของเราคุณพ่อชื่อว่า ราชาไททัน
ฮะ
เดี๋ยว
ไททันที่มันเป็นตัวใหญ่ๆที่กินคนนะ
ไม่ใช่เว้ย
อะไร ที่สูง130 เมตรเลยนะ
เฮ้ย
จับตูดโซละ
เราว่ายวนกลับมาที่เดิม
เออเฮ้ย
จริงเหรอรู้ได้ไง
เออจริง
เนี่ย
เนี่ย
เอ้า
ฮะ
ทำไมไม่ว่ายไปที่อื่นทำไมเราว่ายวนมาที่เดิมทำไม
นั่นดินี่ไงหนูว่าหนูหาปากมหาสมุทรดีกว่า
เรากำลังจะดำน้ำ
อะไรคือปากมหาสมุทร แล้วมีจมูกมหาสมุทรไหม
มันเป็นมัน
เย้ย
มันใช่แล้ว
<sighs>
เอ้า
มีตูดมหาสมุทรไหม
แล้วปากมหาสมุทรคืออะไรอังกฤษ
มันไม่ใช่มันเหมือนกับเป็นอะไรอะปากน้ำอะเออนะ
อืม
เกปุรี เป็นเกย์
นะคะโอ้เราจะเห็นนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นถ้ำนะฮะ เรา
ทำอะไร
พระแม่ค้ามาช่วยตั้งชื่อผานี่ให้หน่อยดูคิดชื่อไม่ออกแล้ว
เราจะตั้งชื่อทำไม
ไหนดูดิ What the fuck
นะเพราะทุกอย่าง
เกิดอะไรขึ้น
เฟม
เฟม
เฟรมลูกกินข้าวลูกเฟรม
อันนี้คือ
บ้าแล้ว
ฝาแม่ผาแม่เรียก
น้องตัวเล่นกับแมว
อ๋อ
อ๋อนึกว่าเฟรมกินข้าวลูก
ผาน้องจูน นี่ที่ผาน้องจูนนั่นเองนะคะ
ผาน้องจูนนะ เฮ้ยแต่ผานี่สวยอะลองลงไปดูกันไหม
ชื่อผา หน้าไปมาก
เอาไป เฮ้ยมีน้ำตกตรงกลางด้วยอ่ะ
เฮ้ยสวยอะ แล้วมันสวยมากเลยอะ
ทุกคน
ทำไมตรงนี้มันไม่มีปลาแล้วอ่ะ
แล้วโซล่าแม่งมีการหันกลับมามองอะ
นั่นดิ
โอ้
เราร้อนฆ่าตัวตายกลับไป
แต่สวยนะ
โห
ที่จุดนู้นเพื่อจะเจอปลาไหม
หนูว่าโคตรสวยเลยอะ
แต่ทีนี้มันปลาหายไปไหนหมด
บุมบุมบุมติงโยติงโยติงโจโจ
ถ่ายแบบ
สวยอ่ะ
ติงโยติงโจ
เนอะ
โอ้โห มันอยู่ตรงกลางแต่เสียดายทำไมปลาไม่มี โซล่ากูใครกินปลาหมด
คุณครู
เราไม่ได้กินปลาเลยสักครั้ง
ทำไมรู้สึกว่าว่ายน้ำมันปลอดภัยกว่าอยู่บนบก
เอ๊ะมันควรที่จะมีปลานะปลาไปไหนหมด
เอ้ยห นูคิดไปเองเปล่าว่าอยู่ในน้ำไม่แหลกเท่าอยู่บนบกเลย
นั่นแหละดิ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
ในน้ำนี่ลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดเลยอะ
อืม จะไม่ค่อยเจนไป
โซล่าโซล่าโซล่าถ้ามีข่าวดีจะบอกเพื่อน
อะไร
เมล็ดสับปะรดกินได้เพื่อน
นี่ไง
อะไรวะ
เราจะออกมหาสมุทรแล้วนะฮะมั้ง
สับปะรดกินได้แต่ไม่กินเนื้อสับปะรดเนี่ยนะ
เออ กินผลสับปะรดไม่ได้ต้องกินเนื้อสับปะรดเว้ย
เมล็ด
เออเมล็ด ผลสับปะรดก็ได้อะ
อังกี้ผลสับปะรดไม่ได้ต้องกินเมล็ดเหรอ
เออ
ฮะอันนี้หนูไม่รู้นะ
เรากินไปแล้วเนี่ย
ก็ไอ้ครูมากินเมื่อกี้เนี่ย
ได้อะ เออก็เห็นเรากินอยู่โซล่า ลองกินดูสิเกปุริอร่อยนะ
อืม
รสชาติเหมือนไก่
แล้วปลาดาบเมื่อกี้ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
นะไม่
นั่นดิ
ปลาทูน่า
หนู เชื่อหนูเชื่อไปตัวเดียวไม่หาย
เฮ้ยโซล่าโซล่าที่มีรูโซล่าเข้าได้ด้วยอ้าวเข้าไม่ได้นี่หว่า
มันไม่ใช่ทูน่ามันคือมาลิน
อะไรเหรอคุณครู
เมื่อกี้เหมือนมันมีรูเลยดำๆมืดๆเราก็นึกว่าจะเข้าได้โถมันหลอกดาว
มันรักแสง ที่จริงมันมีชนเผ่าด้วยนะคะแต่ชนเผ่ามันจะอยู่ในป่า
ป่าไหนอ่ะ
ป่าต้องเข้าป่าเนี่ยนะ
ไอป่าทึบๆอะค่ะแล้วเราจะเจอต้นไม้ใหญ่ๆ
อืม
ใหญ่แบบใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษนะ
เนี่ยเราต้องจับเข้าป่าอีกเหรอ
ใหญ่พิเศษ โซล่าเห็นยังจมูก
ป่าไหนแต่ป่านั้นเดินทั่วแล้วไม่เห็นมีเลย
ไม่เราต้องขุดต้นไม้เข้าไปค่ะ
ฮะ
ฮะ
ขุดต้นไม้
ยังไงนะ
ใช่เราต้องขุดต้นไม้เข้าไปค่ะมันจะอาศัยอยู่ในต้นไม้เลย
What the fucking shit
คืออะไรอาศัยอยู่ในต้นไม้
did I die
คืออีพวกชนเผ่ามันจะเหมือนกับแบบสปอนมันจะอยู่ในต้นไม้ค่ะ
อืม
หนูไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เราจะไปทางไหนต่อดีอ่ะ
ตรงนู้นมันมีเกาะใหม่เราไปดูกัน
โอเค
ไอ้ตรงนู้นเกาะแปลกๆอะหนูเห็นอะ
ไอ้ตรงนู้นมันมีรูด้วยโซล่าเข้าไปดิ
ตรงไหนเกาะไหนน้องกิฟ
ไม่เป็นไรไปก่อนนั้นก่อนก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวถ้านี่เป็นฮาวายแล้วมาเจอภูเขาไฟอย่างนี้แสดงว่าข้างในก็ต้องเป็นลาวาล้วนๆดิ
แน่นอนสิเธอ
เหรอทำไมอ่ะ
ไปขึ้นไปไป ไปเราต้องไปถึงจุดสุดยอดตอนนี้จะมีแสงอาทิตย์แล้ว
กิบเล็ก
จ๋า
ซิเด
คิดว่าเราจะเจอเทพภูเขาไฟแบบในเคอร์เลตไหม
เบอรี่โกบาบา
อืม ถ้าเกิดมันมีก็คงจะแหลกกันตายแล้วล่ะ
นี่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 
โอ้โห
นี่นี่
โอ้โห
นี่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 
โซล่าอยู่บนยอดแล้วเหรอ
อืม
นี่
ถึงแล้ว
โอ้ สงครามบวก
เอ้า
เอา
อ่ะ
ช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ในลิฟต์
โอ้นี่มันโคตรอันตรายเลยเห็นพื้นข้างล่างใต้จากนี้มีแตลาวา
ขุดสิ
ไหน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 ้
โอ
โอ้โห
โอ
มันน่าแก้ล้งคนมากเลยอะบอกตรง
โอ้โอ้
ลองเล่นเกมแบบที่ฝรั่งเขาลองเล่นเกมแบบ
โอ้ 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 โอ้
อะไรนะ
อะไรอะ TNT รันเหรอ
โอ้ โอ้
ไม่
โอ้
TNT ดิกดิ
มันเนี่ยไอเนี่ยเล่นคนแรก
โอ้
แล้วแบบมันมีแบบ
โอ้ โอ้ โซล่า
เดี๋ยวไว้ได้ตูแค่ให้ไอเดียไม่ได้บอกให้ทำจริง
โอ้ โอ้
เหมือนเราจะรู้คุณครูเนี่ยเอ้ยขังคุณครูขัง
ไอ้ก็
ไม่ต้องมาหาเราเราไม่ใช่อยากเป็นลิงโดนย่างสด
คุณคร
จะบ้า
ู
ไป มาตัวละ
คุณครู
ตัวละ
เอ้ย
มันเดินลงไปเอง ขุดให้แทบตาย
อย่าอย่า อย่า
ย่างสด
อย่า
อุ้ย
คิงมาดูบิว
ยา โซลา
ตบสคริปต์นี้เราจะมาเล่น
ยา
โหมด นี้กันในภูเขาไฟเลยนะ
โซล่าในตรงนู้นแล้ว
หายเป็นแอดพัง
โซลายา ตายตายโซลาตาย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  โซลาตาย ตาย ตายโซลาตายตาย
มานี่โซล่ามานี่มานี่นายต้องตาย
ไป
Gibpuri ไอเด็กไม่ดี
ข้าวหมด
ลุงโซล่าลุงโซล่าลุงโซล่า
อื
ลุงโซล่าลุงโซล่าว่าอีโ
ม
ที่ตันทีพีคน
ซล่า
เรื่องวิ่งอะขอให้บอก
โอ้
ไอ้เกม เล่นนี้เลยเหรอ
เอาเลยอ๋อ ชั่วร้ายจริงๆ
อะไรหรอ
อะไรอ๋อ
จ้ะ
เฮ้ยแต่มาเกิดตรงนี้มันน่าจะแบบหาทางไปต่อได้ดีกว่านะ
หาทางไหนอะ
ก็เนี่ยไอ้ตรงที่เรา ไอ้
จุดเกิดแล้วเหรอ
จุดเกิดนั่นแหละเออเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันยังมีปลาเพียบอยู่เลย
ไปดิไปดิ
งั้นเราจงใจฆ่าโซล่าเพื่อ
มีปลากระเบนด้วยนะแต่ทำไมมันว่าย
จะแบบว่า
สังเวยเทพเจ้าอุ้ยกระเบนดูดิ
ใช่ โอ้
นี่นะคะคือ
เบนปากเบน
วิ
นี่นะคะคือกระเบน
กระเบน
กระเบน
ที่แตกเป็นพิกเซลข้าวมาสิรอเลย
นี่แน่
นี่มันอะไรอ่ะ
กระเบนกระเบนโอ้กระเบนแบบอยู่รอบ
หอยงวงช้างนี่วะ
อะไรหอยงวงช้าง
เฮ้ยฆ่าปลามาลินแล้วได้
ไง
ไอโซล่านี่ตัวอะไรอะโซล่าเห็น
ไหนหอยงวงช้าง
น้ำมาน้ำโซล่ามาน้ำ
เฮ้ย เฮ้ยหอยงวงช้าง
มาน้ำมา
ไหนมาน้
เว้ยเอ้ยนี่ไม่ใช่หอยงวงช้างมันคือปลา
ปลาเหรอ
คลิปมาน้ำ
เออปลา
เนี่ยมาน้ำ
เนี่ยมะนาวมา
ปลาอะไรอ่ะไม่เคยเห็นปลารูปร่างอย่างนี้นะ
ำปลาอะไรอ่ะ ทำไมมัน
ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือนปลากัด
ปลากัดวัด
ถ้ามันไม่
ไม่เห็นได้เนื้ออะไรเลย
แนว
เฮ้ยนี่ไงดอรี่เอ้ยทำไมดอรี่มันแบนอย่างนี้วะ
แล้วมันปลาอะไรทำไมมันว่ายอย่างเงี้ย
ลอรี่ ลอรี่
ไปดอรี่
ดอรี่ คุณกิฟดูมาน้ำเนี่ยมาน้ำมาน้ำเย้สวัสดีมาน้ำ
ปลาเทวดาเนี่ยมาน้ำน่ารักอ่ะดูสิ
ดอลลี่ก็ว่ายไป
สีชมพูใช่ป่ะมาน้ำสีชมพูป่ะ
ไหน
ปลาปกติเนี่ยมันว่ายผิด
อ๋อ
กิฟมาน้ำ
ด้าน
ดีคุณมาน้ำมาน้ำ
สีชมพู
มาน้ำ
คะแนน
เฮ้ยอย่าไปตีมัน
ไปทำไม
อ้าว
ไป
<laughs> อย่าดูว่าได้เนื้ออะไรอ่ะ
มีแต่มาลินอ่ะที่ได้เนื้อ
เย้คน ดี
เอาไหมวะเอ้ยนี่ตัวอะไรอ๋อปลามารีน
เฮ้ยปลาทองเฮ้ยอยากเลี้ยง
สงสั ยคลิปนี้คนเป็นคลิปดูปลาแล้ว
ปอปานะหายาตอราปาออเรือไป
ใช่นะ
ปลาส่วนใหญ่เป็นปลาที่ในเรื่องไฟ
โม่
โม่เนี่ย
เฮ้ยนีโม่
ฟิชชิ่งนีโม่ เย้
ทำไมมัน
มันไปนอนเป็นแผ่น
ขี้เกียจ คือเกลียดท่าว่ายมันมากเลยอะ
เดี๋ยว
ดูดิ
มันว่ายเหมือนแบบโอ้ยจะตายแล้ว
เป็นไป
ว่าจะตายแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เราแหลกอยู่นะไม่งั้นไอ้ปลากระเบนมันควรจะว่ายดีกว่านี้ นี่มันว่ายอยู่กับที่แล้วเนี่ย
นั่นดิ
นี่มันนอนตะแคงข้างเลยนะเหมือนเป็นหมอนข้าง
อืม ฉันกดอะไรได้เลย
โอ้ยโอ้ยค้างค้าง
ค้าง not reporting what the what the what the
มันไหนค้างอะไรกัน
โอ้ย ก็หัวเซิร์ฟไม่ค้าคนเดียวอย่ามาตีคนอื่น
แค่ไม้ดีกว่าไม่ฉันไม่ได้ค้างไม่ต้องมาตี
อะไร
โอเคหายค้างแล้วเอ้ยบางเราเคยสำรวจพวกซากเรือนะมันจะมีสมบัติอยู่ด้วย
กัดมัน อ้อยอ้อยอ้อย
รีบหาป่าเจอพวกคนในหมู่บ้านเนี่ยมั้ย
คุณกิ๊บ ไหนคุณกิ๊บลองกินเปล่า
อะไรนะ
นี่ส้มอร่อยอร่อยกินเปล่า
จริงเหรอ
เฮ้ยอย่ารับของจากมือลิงไม่ได้สกปรก
อ้าวเออว่ะ
เอ้ย
เราเลย
ไม่เอาละไม่กินแล้วครูเรากลัวสกปรก
หมอ
จบ
เรากลัวเชื้อโรคอ่ะเดี๋ยวเราติดเอดนะไม่เอา
มอง
ไม่อะสำหรับคุณครูไม่มีเอดหรอกคุณครูมีแต่เชื้อป๋องแปง
อ๋อครูห้ามมีเชื้อเอดเพราะว่าคุณครูตุ๋ยโซล่าบ่อยๆมันเดี๋ยวโซล่าจะติดใช่ไหม
จะบ้า
โอ้
เข้าใจละ
แล้ว
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วทำไมดอกกล้วยไม้มันถึงได้แบบเหมือนมีใครมาตัดอะไรมันเจอมวยแล้ว
โอ้ยค้าง
ต้ม
ตาคราวนี้ตาเป็นอะไรนี่ไงเจอแล้วตาเพชร
ฮะ
เฮ้ยจริงดิ
ตาเพชรจริงๆ
ตาเพชร
อู้
โอ้
โอ้
มาฝรั่ง
โคตรเฮล
เฮ้ย อย่าเพิ่งตื่นเต้นเราต้องป้องกันก่อน
ปากฝรั่งหน่อยไอ้งัง
ไม้หมดว่ะบล็อกหมดอะพอแม่ระวัง
เอ๊ะ
แม่ระวังระวัง
เราอุดเราอุดไง ทันปะ
เหมือนมันร้องไห้อะเห็นไหมมันร้องไห้
อ๋อ
ร้องไห้
ค่ะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งคุณนะ
จ้า โอเคได้ยัง
อย่าเพิ่ง
มันร้องไห้
ยัง
ไอ้อุดยัง ไอ้อุดยัง
ยัง โอเคคุณเลย
อุดไม่ใช่ขุด
โอเค
มันถุยน้ำลายอ่ะ
พอแม่คุณเลย
เสียงอะไรเสียงอะไรลาวาลาวาลาวาอะไรลาวาอะไร
แม่
แม่
มันถุยน้ำลายอ่ะ
คุยน้ำนั่นไง
มันน้ำตาไหลอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
เธอยังตาม
โอเคอุดตรงนี้แล้วก็ อีกด้านหนึ่งตรงนี้โอเค ตรงนี้ตรงนี้ด้วยปะอ่ะตรงนี้ไม่ต้อง
ว้า มันไม่ใช่น้ำตาไหลมันอ้วกแล้วล่ะ
หลัง โอเค
อู้
เย่
ได้เพชรมา
โอ้9ก้อน
อู้
เพชรเลย
เพชรเลยเพชรประหยัดนะคะ
เพชรกันไดญาติ
เพชรกระไดญาติ เพชรโดดญาติ
กินส้มดีกว่างำงำงำ
จริงๆไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่นะน่าสงสัยมากเลยที่มันต้นใหญ่เวอร์ที่เราดูจะเจอกันตอนแรกอะ
เนี่ย เออนั่นเดแต่ว่าเราห่างจากเกาะนั้นมันนะมาไกลเกินแล้วลองหาต้นอื่นดีกว่า
นั่นแหละ ใส่กอแล้วเตรียมตัวบวก
โอลิฟองปิงชี
เอาเช้าไหมคะ
ได้ค่ะส้มส้มส้ม
เอา แถวเนี้ยมันจะไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆเพราะนั้นเลย
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
กลับไปจุดเกิด
มะละกอ
กอกอกอ
ไหมล่ะ
ก็ได้นะ
ไป
กล้วยกล้วยกล้วย
แล้วทำไมต้องให้ฉันไป teleport ด้วยวะ
แยกเขา
แอปเปิล
เรียกว่าการ last kill ค่ะ
ส้ม
ใช่
เอ้าโซลาจะตุยอีกครั้ง
หันหน้าไปทางไหน
โซลานั้น
หันหน้าไปทางเราอ่ะ
ที่โดนตุ้ยตูด
มันจะมีต้นนี้อยู่อ่ะปะอันนี้ละ
ลง
โซลาเก
จะตุยตุโซลาดีไหม
ไปอีทต้นอื่นเลย
นี่เปล่าวะ
มองที่ห่างโซลาแล้วรู้สึก
นี่ใช่เกาะนี้เปล่าวะ
ก็ใช่
ต้องใช่สิ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อยากถกหางคองโซลา
แกอย่าโดนดาบปักหัว
มอง
อ้ากีกากัน
ฮะอะไรอ่ะ
โอ้ยกิกา
เฮ้ย โอ๊ยแล้วทำไมมันกัดล่ะเนี่ย
ถ้าฆ่ากีกาได้อะไรอ่ะ
โอ้โหมันกัด
น่าจะเนื้อ
เอ้ยอะไรอะไรจะไฟเหรอคิดว่าเก๋าเหรอ คิดว่าแน่อย่าแพ้เด็กผสม
ผสม
มันเป็นฝูง
เด็กผสม
ตัวเฮียตัวเฮียตัวเฮีย
อย่ากัด อย่ากัดหนูอย่ากัดหนูในขณะที่มีโอกาสโอ้โอ้จิ้งจก
ไอพวกนี้มันว่ายน้ำไม่เป็นล่ะ
จกจานี่ฆ่าทำไม จิ้งจกจานี่ฆ่าทำไม
เฮ้ย
เจเจ
ไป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 
เฮ้ย เด็กเกรดมา
ได้ เกล็ดมา
เฮ้ยกิ๊บเล็กกิ๊บเล็กอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนข้างบน เอ้ยเดี๋ยวข้างบนมีโมอาข้างบนมีโมอา
ใช่แล้วตามันเป็นสีแล้วมันแร่อะไรอ่ะ
ไหน
เพชรเปล่าหรือว่าเป็น
ไม่รู้เฮ้ยเอ้ย
ไม่มันเป็นสีฟ้าเลยสีฟ้าใส
เกมบุรีใสเนี่ย
เอ้ยมันไม่ใช่น้ำแข็งมันคือแร่อะไรไม่รู้
อังกฤษขึ้นไปถึงแล้วเหรอ
ใช่ถึงแล้ว
อ้าว
เฮ้ยโอ้ยเอ้าน้ำแข็งจริงด้วย
น้ำแข็งเหรอ
ใช่น้ำแข็งอีกข้างนึงเป็นแร่อะไรไม่รู้
มันก็
เลสโตนเปล่า
ไม่น่าใช่ redstone นะมันแปลกมันสีมันแปลกๆอะ
แล้วเราจะ
หรือเปล่าไม่แน่ใจ
จะอะไรก็ช่างขุดก่อน
กำลังจะไปถึงแล้วรอด้วยเมเดเมเด
แป๊บนึง อ้า
เย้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 
อืม
เย้นี่
แร่อะไรวะ
อ่ะให้หนูขอหนูดูหน่อย
เนี่ยน้องกิฟ แร่อะไรไม่รู้
ชึบ
ไอโซล่าโซล่า
เอา
มุมนี้วิวสวยมากเพื่อนดูดิ
อะไร
เอา
น้องเก
แต่
บ
ทำไมมันไม่เข้าตัว
เหมือนเป็นบ้าน
มันคือแร่
โอ้โห
เซอร์ ซิงคอนฮะสังกะสี
สังกะสี
อ๋อ
สังกะสี
เอาโซล่าแล้วแกโดดน้ำไป
ไม่ใช่ไม่ใช่สังกะสีสิมันไม่ใช่สังกะสี
มันไม่ใช่สังกะสีมัน
เดี๋ยวหนูขอแปะ
ทำไมวิวอย่างสวยอ่ะ
คืออะไร ใช่ใช่ใช่ดูตรงนั้นเหมือนบ้านเลยนะคุณคิดเนาะตรงป่าเยอะ
เฮ้ยสวย นั่นไงอีต้นไม้ใหญ่ๆต้นนู่นน่ะนู่นนู่นน่ะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเรามาก่อนแล้ว
เราทำไมเราตาย ยายเด็กไม่ดี
ย่า น้องเก็บ เป็น
มันใหญ่
อืม
เก
จน อาจจะเป็นมีความเป็นไปได้ที่จะมีบ้านอยู่ข้างในจริงๆ
แต่หนูไม่กล้าเสี่ยงว่ะ
พี่เจ้าทำไม
ฉันไม่มี
มีขวานมีขวาน
เอ๊ะอะไรมันอยู่ในน้ำ
อาหารหมดแล้วค่ะ
อาหารหมดแล้วเหรอมีเรากินไข่ดาวหมดเลยเหรอเนี่ย
ไอ้ตรงนี้เหรอ
นี่อะไรวะ
ใช่
แป๊บภูมิใจ
เฮ้ยโซล่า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 
กินหน่อยหิวหิวหิวขอกินหน่อย
นี่ฮะ
เฮ้ยโซล่าเพื่อนต้นนี้โคตรใหญ่เลย
เย่
เฮ้ยลองขุดดูก่อนมีความเป็นไปได้เมื่อกี้ฉันเห็นอะไรไม่รู้
นะ
เฮ้ยเนี่ยแหละน่าจะใช่
เป็นไง
ลองขุดดูเลย
หรือว่าไต่จากข้างบนดีกว่าไหมรู้สึกจะปลอดภัยกว่านะอย่างนั้น
น้องขุด
ช่างมันเถอะแล้วจะไต่ยังไงเรา
ไปเถอะก็ได้
เตรียม standby ค่ะ
ยานชนเผ่ามันจะ
ขุด
เฮ้ย
ฆ่าพวกเราด้วยเหรอ
เฮ้ยเอาว่ะเป็นห้องว่ะ
ฮะ